สวัสดีครับอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับเป็นตัว Power นะครับ ก็นะครับสำหรับการรีวิวนะครับผมรีวิวในอีก ช่องหนึ่งนะครับแต่ก็มารีวิวนะครับในช่องนี้นะครับเพราะว่าได้ช่องคืนมานะครับก็เลยเอามารีวิวลงช่องไปนะครับ สำหรับตัวนะครับ Power นะครับเป็นตัวที่มีความสามารถดีมากๆนะครับเป็นธาตุไฟนะครับที่ถือว่านะครับพลังแรงแล้วก็ มีพรสวรรค์นะครับที่ถือว่าดีมากๆนะครับ น่าจะเป็นนะครับอีก meta หนึ่งนะครับที่ จะเป็นนะครับ top นิยมนะครับเพราะว่าตัวนะครับ การมีตัวละครนะครับที่เป็นตัวละคร collabo นะครับมันมาทีเดียวแล้วก็มันก็จะหมดไปนะครับอันนี้ ถ้านะครับ เราไม่เก็บไว้นะครับมันก็จะไม่มาอีกแล้วนะครับมันจะ ลำบากหน่อยนะครับสำหรับใครที่ใช้งานนะครับแต่ก็นะครับถ้าเป็นตัวละครนะครับที่เป็นแสงมืดก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับบอสมืดนะครับที่มาประจำนะครับแต่ว่าผมก็ยังสุ่มไม่ได้นะครับ แต่ก็เห็นมานะครับแต่ ตัวละครนะครับที่ไม่ได้รับการนะครับอัปเกรดมันจะไปต่อไม่ได้นะครับ ต้องมารอดูนะครับว่าในเดือนต่อไปนะครับตัวแสงมืดนะครับที่เป็น meta ในตอนนี้นะครับจะ ได้พรสวรรค์ไหมนะครับถ้าได้พรสวรรค์ก็ถือว่านะครับ เป็น meta ต่อไปนะครับไม่จำเป็นจะต้องนะครับเปลี่ยนทีมนะครับ ถ้าไม่เป็น meta นะครับอนาคตก็อาจจะจำเป็นนะครับจะต้องได้ทำทีมใหม่นะครับสำหรับใครนะครับที่ เล่นนะครับมีเติมบ้างนะครับ เล่นฟรีบ้างนะครับมันก็จำเป็นนะครับจะลำบากหน่อยนะครับเวลานะครับมีการเปลี่ยนแปลงทีมนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายเติมนะครับอันนี้ก็สบายใจได้นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะเติมนะครับอัพตัวใหม่ทำเป็นตัว max ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เอาเกียร์ไปใส่นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะก็จะลำบากหน่อยนะครับอันนี้ก็ ถือว่านะครับเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาดูนะครับว่าตัว power นะครับการทำงานจะเป็นยังไงนะครับคือ ตัวนี้นะครับเป็นสายนะครับแบบโจมตีเอาไว้โจมตีต่อเนื่องนะครับมันจะดีมากๆนะครับ คือตัวนี้นะครับมีความสามารถแบบนี้นะครับอันอย่างแรกนะครับ คือมันเพิ่มนะครับแม่นยำ เพิ่มโจมตีแม่นยำมานะครับแบบโจมตีปกตินะครับแม่นยำ 50% แล้วก็มีนะครับ buff นะครับเปลี่ยนโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่มันจะทำให้นะครับตัวเรานะครับโจมตีปกติแล้วมันจะ ติดสลับนะครับหลายๆตัวนะครับอันนี้ก็จะถือว่านะครับดีขึ้นนะครับ แล้วก็ damage มันจะหนักขึ้นด้วยนะครับอันนี้ถ้าเกิดกรณีนะครับเดี๋ยวไปนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงนะครับ skill ที่2นะครับเป็นยกเลิกอมตะนะครับลดอัตราต้านนะครับ 50% นะครับห้ามศัตรูนะครับใช้ทักษะก็คือเป็นการใบ้นะครับแล้วก็ทำ damage 4,300% นะครับถ้ามีเกียร์เพิ่มก็เพิ่มอีก 1,000% นะครับเป็น 5,300 ก็ถือว่าหนักแล้วนะครับ แล้วก็มีนะครับเพิ่มแร่ 1,000 ถ้า 9 ดาวนะครับ ก็ถ้าได้อะไรก็ถือว่าดีนะครับ มีฟื้นพลังก็ดีนะครับ สร้างร่างโคลนก็ดีนะครับ อันนี้นะครับถ้ามีเกียร์ประเภทดีๆให้นะครับ มันจะอัพพลังได้แบบสุดยอดมากนะครับ นี่ขนาดนะครับเป็น Hyper Max นะครับ8ดาว Hyper Max นะครับยังมีนะครับ damage 10 ล้านเลยนะครับ คือ damage หนักนะครับ เลือดนะครับก็มี 46 ล้านนะครับ ก็ผมอัพศักยภาพมาด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นเพิ่มศักยภาพมานะครับ มันจะทำให้ตัวเก่งขึ้นนะครับ ถ้า 9 ดาวนะครับจะ ดีกว่านั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาทำประมาณไหนนะ อันนี้นะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ แล้วก็เดือนต่อๆไปนะครับมันจะมีแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ ตัวนะครับจำเป็นจะต้องมีการนะครับ อัปเกรดพรสวรรค์นะครับ ถ้าไม่อัพนะครับ คือตัวมันความเก่งมันจะต่างไปนะครับ นี่นะครับถ้าพรสวรรค์นะครับบวก1เริ่มแรกนะครับ ตัวมันนะครับจะ ถือว่านะครับเริ่มแรก คู่ต่อสู้นะครับที่จะโดนแบบเงื่อนไขตรงๆนะครับ ก็คือนะครับตัวที่เป็นตัวอัญเชิญนะครับ ไม่ใช่ ตัวอัญเชิญนะครับ ตัวที่ออกมานะครับ เป็นสัตว์อัญเชิญที่ออกมานะครับ จะโดน damage นะครับ หนักนะครับ อย่างแรกที่จะโดนนะครับคือป้องกันกายภาพนะครับ จะไม่มีผลนะครับ เวลาเจอนะครับก็ power จะโจมตีได้ เต็มที่นะครับ แล้วก็กันกายภาพไม่ได้นะครับ ตัวสัตว์อัญเชิญนะครับ จะทำให้โดน damage หนักนะครับ อย่างที่2นะครับ ก็เป็นการเพิ่มความเสียหายนะครับ โจมตีปกติเพิ่มขึ้นนะครับ 3,000% นะครับ ต่อตัวพวกอัญเชิญแล้วก็ตัวที่เปลี่ยนสภาพนะครับ แล้วอย่างที่3นะครับ ก็เพิ่มความเสียหายนะครับ จาก โจมตีนะครับ ทักษะนะครับ เพิ่มขึ้น 3,000% นะครับ คือ damage มันหนักมากนะครับ ถ้ามีอัปเกรดท่านะครับ ตัวแทบจะละลายเลยนะครับ ไม่มีตัวอะไรนะครับ แทบจะต้านไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับ damage จะ เวอร์ไปหน่อยนะครับ บวกเข้ามานะครับ มีผลกับเป้าหมายนะครับ ทั้งหมดนะครับที่โดนนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับ damage มันหนักนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีความแข็งแกร่งนะครับ ถ้า เพิ่มนะครับ เพิ่มมาบวก2นะครับ บวก2ก็มีต้าน skill นะครับ เพิ่ม 20% นะครับ ถ้า 3 ก็ มีเลื่อนมานะครับ 300% หรือว่าจะเพิ่มกายภาพนะครับ 400% นะครับ อันนี้นะครับโจมตีกายเพิ่มเยอะมากนะครับ คือ มีบางทีมนะครับเขาไซส์อยู่ประมาณ 15 โจมตีนะครับมี 15 ล้านนะครับ ถือว่าหนักนะครับ ก็ถือว่านะครับถ้า buff โจมตีแรงโจมตีเร็วมันก็จะหนักกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วการที่จะ ปลดล็อกนะครับ พรสวรรค์ได้นะครับ คือ1นะครับมีตัวซ้ำนะครับ ผมไซส์นะครับ คือกรณีตัวซ้ำนะครับ ถ้าไซส์กรณีที่2นะครับ ถ้าจะไซส์นะครับต้องเป็นกบนะครับ กบสีเหลืองๆ9ดาวนะครับแต่ว่าหายากหน่อยนะครับในตอนนี้นะครับ อาจจะเดือนต่อไปนะครับอาจจะมีขายนะครับแต่ว่าราคาอาจจะแพงหรือไม่ก็เราต้องสะสมนะครับ ซื้อ เติมพาร์ทไปนะครับ เติมพาร์ทไปแล้วก็เก็บสะสมเอานะครับแล้วก็ไปเอานะครับเดือนหนึ่งก็น่าจะได้1ตัวแล้วประมาณนี้นะครับมันหายากหน่อยนะครับ แล้วก็การสุ่มนะครับถ้าได้นะครับได้เยอะๆก็คือนะครับมันจะ ศักยภาพมันจะสูงมากนะครับอันนี้นะครับ ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ดีมากๆนะครับ มีเก็บไว้นะครับจะเป็นการดีนะครับเพราะว่าตัวมันนะครับถ้าหมดแล้วมันจะหมดเลยนะครับ อาจจะเสียใจนะครับที่ไม่ได้ตัวนะครับอันนี้ก็ โคโลโบนะครับมันเป็นตัวที่ถือว่าดีนะครับถ้าไม่มีมันก็ลำบากนะครับ บางตัวนะครับผมอยากได้นะครับแบบตัวลูเดียสนะครับแบบที่เอามาใช้ในการ combo นะครับก็อยากได้นะครับแต่ว่า ID หลักมันไม่มีนะครับ แต่ก็จำเป็นนะครับต้องใช้นะครับตัวอื่นในการทดแทนนะครับ นี่ครับ buff หน้าป้อมนะครับ โจมตีนะครับอาจจะสลับนะครับ นี่นะครับโดนทีเดียวหลายๆตัวนะครับนี่ครับ นี่ครับหนักนะครับหนักนะครับ แค่แป๊บเดียวนะครับก็เอาตัวบอสได้นะครับเดี๋ยวขอเริ่มใหม่นะครับ บอสก็คือนะครับถ้า skill หนักจริงๆนะครับ จะสามารถทำได้ ครึ่งหลอดนะครับ นี่นะครับถ้าโจมตีปกตินะครับจะแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับโดนเยอะนะครับมีอัปเกรดท่านะครับนี่ครึ่งหลอดแล้วนะครับนี่ครับ เกินครึ่งก็ล้มนะครับ เหมือน skill จะไม่ออกนะครับ นี่นะครับถ้า skill ออกนะครับ โดนไปทีเดียวนะครับตัวแตกเลยนะครับ นี้นะครับก็จะถือว่าดีนะครับลองเอามานะครับด่านนี้ดูนะครับ คือตัวน้องนะครับทำงานดีนะครับ ไม่ว่าจะ PVP นะครับใน PVE หรือว่าทุกโหมดนะครับตัวกายภาพแบบนี้นะครับถ้า P100 ได้นะครับก็เอาไว้เป็นตัวฟาร์มที่ดีมากๆนะครับนี่ครับ โดดทีเดียวนะครับกระเด็นนะครับนี่ครับ พื้นที่โจมตีนะครับถือว่านะครับโจมตีนะครับได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ damage นะครับถือว่าหนักมากนะครับถือเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ นี่นะครับถ้าแบบโจมตีต่อเนื่องนะครับเขาจะโจมตีแบบนี้นะครับนี่ครับ ปล่อยนะครับปล่อยนะครับนี่ครับ เร็วมากนะครับโจมตีนะครับทีเดียวนะครับแทบจะละลายหมดเลยนะครับนี่ครับ ด่านยากด่านอะไรนะครับก็สามารถพาผ่านด่านได้นะครับแต่ว่าผมนะครับเกียร์ดีนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่ามันจะสบายหน่อยนะครับ ถ้า PVP นะครับ ก็จะถือว่านะครับ ทำงานได้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนะครับ ตัวมาเพิ่มหน่อยนะครับ PVP เล่นๆดูนะครับ จะใส่นะครับ PVP สัปดาห์นี้ก็จะเป็นนะครับตัวนะครับ ประเภท ตัวธาตุไฟนะครับจะได้บัฟนะครับอันนี้ก็เอามาประมาณนี้นะครับ แค่เล่นๆนะครับอันนี้ไม่ได้อะไรมากนะครับอันนี้ก็ทีมนี้นะครับ แต่ว่านะครับ5ตัวนะครับถ้าเร็วก็จะได้นะครับถ้าความเร็วไม่พอนะครับจำเป็นนะครับต้องแพ้นะครับเพราะว่าเขามีตัวบินนะครับ นี่ดูนะครับมีบัฟมีอะไรต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ เราต้องนะครับบัฟนะครับทำให้ตัวแต่ละตัวมันโจมตีเป็นโจมตีพื้นที่นะครับ แล้วตัวนะครับที่เป็นนะครับน้องเมย์นะครับโจมตีได้แบบต่อเนื่องนะครับ คือน้องเมย์นะครับโจมตีพื้นที่ได้นะมันจะแรงด้วยนะครับอันนี้ก็ ถือว่านะครับ5นี่นะครับโจมตีนะครับแบบได้ต่อเนื่องนะครับตัวน้องเมย์ก็ถือว่านะครับโจมตีพื้นที่นะครับ ตัวที่ยืนประชิดหรือว่าตัวอะไรนะครับที่ใกล้ๆป้อมนะครับมันโดนหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าจะเป็นเมตาต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทีมนี้ก็ถือว่านะครับแข่งนะครับมันมีบอสมืดนะครับมีตัวอะไรด้วยนะครับผมมีแค่5ตัวนะครับ แล้วนะครับถ้าเป็นประเภทอัญเชิญนะครับตัวมันจะทำ damage ได้หนักนะครับ แต่คู่ต่อสู้นะครับไม่มีตัวนะครับถ้าเป็นตัวประเภทนะครับ ยมทูตหรือว่าตัวพวกอนุบิสนะครับมันจะ ทำ damage ได้หนักมากๆนะครับ ถ้าโจมตีปกตินะครับมัน ลำบากนะครับเพราะว่าพื้นที่นะครับ ใครโจมตีได้ดีกว่ามันจะได้หมดเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับมัน หลบกันไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกฝ่ายนะครับมันมี buff นะครับ เพิ่ม โจมตีได้นะครับอีก 20% นะครับมันจะโจมตีหนักนะครับ อันนี้ก็ตกมานิดหน่อยนะครับ ก็เล่นนะครับแบบ5ต่อ10มันก็จะลำบากหน่อยนะครับอันนี้เขาก็แม็กกันหมดเลยนะครับ ตัวผมก็จะลำบากหน่อยนะครับเดี๋ยวดูนะครับ การใช้งานนะครับเป็นตัวที่ถือว่านะครับใช้งานแบบดีเด่นมากๆนะครับ อาจจะเป็นนะครับนิวเลมนะครับเป็นเลมตัวต่อไปเลยนะครับ ก็เลมนะครับอยู่มา3ปีแล้วนะครับ 3-4 ปีก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับ นี่นะครับถ้าโดนเข้าไปนะครับ แต่ว่านะครับเอาไม่อยู่นะครับตัวน้อยกว่านะครับ เขาก็มีด้วยนะครับอันนี้นะครับไม่ไหวนะครับ เขาก็แข็งด้วยนะครับ เจ็บแบบ5 ต่อ 10มันก็จะลำบากหน่อยนะครับ คู่ต่อสู้ก็ถือว่านะครับเกียร์แข็งนะครับ ว่าแล้วนะครับทีม2อาจจะไม่มีอะไรแต่ว่าทีมแรกนะครับเกียร์นะครับ max มากนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับ top เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ดูนิดหน่อยนะครับคือ ระดับสูงๆก็จะเริ่มใช้งานกันนะครับ คนนี้นะครับใช้ตัวใหม่เป็นเดนจินะครับ แต่ว่าน่าจะดูนะครับระดับนะครับดู top 10กันนะครับ ใช้งานไหมนี่นะครับ คือเริ่มใช้แล้วนะครับมีดาบตรงนี้มาด้วยนะครับ นี่อาจจะไม่มีอะไรนะครับตรงนี้นะครับเพิ่มเข้ามานะครับ damage 5,300% นะครับถ้ามีนะครับเป็นตัวนะครับ ธาตุไม้นะครับแทบจะแตกภายในทีเดียวนะครับเพราะว่าอัปเกรดธาตุอีก 250% นะครับโดนเข้าไปนะครับหนักนะครับ แล้วก็จะเป็นทีมนะครับ combo ใหม่นะครับอันนี้ก็จะเข้า combo นะครับ combo นะครับเพิ่มแร่ 1,000 นะครับ ที่ตำนานเขาซ้ายนะครับติดกันก็คือนะครับอันตรายมากๆนะครับนี่นะครับที่ใช้งานนะครับตัวนะครับลุงยุทธใช้นะครับอันนี้ก็ของลุงนะครับลุง max ทุกอย่างนะครับอันนี้นะครับพรสวรรค์เต็มนะครับนี่ครับดูนะครับ เลือดนะครับ15เลือด67ล้านนะครับมี damage 15ล้านนะครับ P100ด้วยนะครับ คือแบบสุดๆนะครับ นี่นะครับ ของดีนะครับนี่ครับเป็นสิ่งที่ถือว่านะครับมาใหม่ น่าจะเป็น meta ใหม่ๆนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีนะครับเพิ่มแร่หรือว่าอนาคตนะครับอาจจะมีนะครับสายที่เป็นหยุดเวลานะครับแต่ว่ามีความสามารถนะครับ พรสวรรค์แบบนี้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าพรสวรรค์แต่ละตัวนะมันไม่เหมือนกันเลยสักตัวนะครับ ที่มีนะครับแต่ละตัวนะครับมันจะมีการใช้งานเฉพาะของตัวเองนะครับ อันนี้ก็มารีวิวนะครับสำหรับตัว power นะครับการทำงานดีมากๆนะครับใครมีก็ ดีไปนะครับใครไม่มีนะครับถ้ามีโอกาสก็เปิดได้ก็เปิดเอานะครับมันจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าจะเก็บไว้ collabo หรือว่าจะรอบต่อไปนะครับมันก็ไม่รู้นะครับว่าตัวจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับ หรือตัวใหม่ๆมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับตัวแสงมืดอาจจะดีก็ได้หรือไม่ก็ไม่ดี ก็ต้องเก็บดูนะครับวางแผนกันด้วยนะครับว่าจะเอาตัวแบบไหนนะครับสำหรับใครที่ ติดตามผมนะครับสำหรับในช่องนี้ก็ที่กลับเข้ามาดูใหม่นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ กลับคืนมาดูผมนะครับอันนี้ก็มารีวิวนะครับสำหรับวันนี้ก็ จะประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ